ไลฟ์สดตอนคืนมาไลฟ์ตอนเช้าบ้างสิ เปลี่ยนเวลาเช้าทีเย็นทีพอไหม น้องเป็นไลฟ์ตั้งตี 2อ่ะใครจะไปฟังน้องอ่ะพี่จะหลับแล้วอ่ะง่วงนอนอ่ะ ปกตินะ 11 โมงถึงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยคนมันจะเยอะ เขาจะวิ่งวนไปกันเนี่ยคนดูไลฟ์นะ ที่พี่เข้าไปเล่นนะ พี่เข้าไปดู นะ 11 โมงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงเนี่ยอ่ะคนเยอะแล้ว เราถือโอกาสเนี่ยเหรอ ยังไงก็ต้องมีคนมาดูเราอยู่แล้วแหละ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ รอบเช้ามันจะมี อ่ะไล่มาเลย รอบเช้าเนี่ย6 โมง7 โมง8 โมงเนี่ย จนถึง9 โมงเนี่ยคนเยอะ4 ชั่วโมงอ่ะ เนี่ยคนเยอะ เพราะว่า6 โมง7 โมงเนี่ย คนเขานั่งรถไปทำงานมันไถดูอยู่แล้ว TikTok ก็คนดูคลิปเราเขาสนใจเราเขามาดูเรามันก็ดีแล้วล่ะ อ่ะพูดต่อ รอบเช้าอ่ะ6 โมง7 โมง8 โมง9 โมงรอบเช้านี่จะมากที่สุดเลยนะที่สังเกตนะ4 ชั่วโมง6 โมงเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้า9 โมงเช้าเนี่ยโอ้โหคนเนืองแน่นครับ ไม่รู้ ทำงานหรือไม่ทำงานกัน คนเยอะมาก อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ10 โมงเนี่ยพัก พอเริ่มอีกทีหนึ่ง4 โมงก็เที่ยงแล้วก็บ่ายโมงอันนี้แค่3 ชั่วโมงพอ บ่าย 2บ่าย 3นี่ก็พักกัน มาเริ่มอีกที5 โมงเย็น6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง เอา4 โมงเย็นนะแถมให้4 โมงเย็น5 โมงเย็น6 โมงเย็น ถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ พักไปหน่อยหนึ่ง2 ทุ่มดูละคร จบจากดูละคร3 ทุ่มนี่แหละเป็นโอกาสที่ออกมาไลฟ์เนี่ย ก็เลือกเวลาเอาแล้วกัน บางที ช่วงที่เขาไลฟ์กันเยอะๆคนเข้ามาดูอยู่เยอะๆเราก็มีสิทธิ์นะ <laughs> พูดเหมือนเข้าข้างตัวเอง